รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม รองเท้ากีเตอร์ลัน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 
เอาลง ไม่ซื้ออะไรแล้วไปไกลๆเลยเกะกะร้าน
ก็เห็นว่าขายน้ำว่าจะมาถามอะไรสักหน่อยนึง
ถามอะไรอีกอะ
น้ำอะไรให้ชีวิต
ก็น้ำดื่มนี่ไงให้ชีวิต
ไม่ใช่น้ำท่วมวัดพระไม่อยู่เลยให้ชีวิต แล้ววันนี้จะถอนหงอกอีกนิดจ้า
วันนี้ไม่ถอนหรอกจ้ะกลัวเมื่อย
ดีมาก
แต่วันนี้จะ นี่เลยจะตัดหัวให้
เฮ้ยหัวคนไม่ใช่หญ้า
กวนได้ทุกวันซื้อก็ไม่ซื้อ
พี่ครับ
รับเลยจ๊ะ
เปล่าครับผมจะมาบอกคุณพี่ว่าเมื่อวานที่ผมมาซื้อน้ำอ่ะคุณพี่ทอนเงินผิดไป50 บาทครับ
ทอนเงินผิด
ครับ
แล้วมาบอกอะไรตอนนี้ ตอนนั้นทำไมไม่บอกพี่ บอกตอนนี้มันจะทันเหรอ เสียใจด้วยนะจ๊ะน้อง
ถ้าอย่างนั้นผมก็ไม่ต้องคืนเงิน50 บาทที่คุณพี่ทอนเกินให้ผมใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ต้องคืน
ขอบคุณครับ ได้50 บาท
ฮะ ถ้าทอนเกินไป50 บาทเฮ้ยนี่มันเงินฉันนี่น้องน้องมานี่ก่อนคืนเงินพี่มาเฮ้ยมานี่ก่อนนี่